วันนี้เราจะมาทำซุปมักกะโรนีกันนะคะ น้ำซุปใสๆ ตัวเส้นไม่อืดไม่เปื่อยไม่เละเลยค่ะ วิธีทำง่ายมากเลย ไปดูนะคะ ก่อนจะไปทำซุปนะคะ วันนี้คุณเล็กจะมาสอนทำต้มมักกะโรนีก่อนค่ะ มีเทคนิคง่ายๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปต้มเนี่ย คุณเล็กจะเอามาแช่น้ำไว้ก่อนค่ะ ใช้น้ำสะอาดเรานี่แหละค่ะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็แช่เข้าไว้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แช่ไว้แบบนี้นะคะ วันนี้คุณเล็กมีมักกะโรนีรสผักค่ะ มีหลายสีเลยทำให้น่ารับทานนะคะ อันนี้พอแช่ไปครึ่งชั่วโมงปุ๊บเราก็จะมาล้างนะคะ พอล้างเสร็จเราก็จะไปต้มค่ะ แช่แบบนี้เพื่อนๆจะว่าเขาเปื่อยไหม เขายังไม่เปื่อยนะคะ เพราะว่าแช่ไปแค่ครึ่งชั่วโมง อันนี้คุณเล็กก็เอาไปต้มในน้ำที่ใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ เวลาเราตั้งน้ำไปแล้วพออุ่นๆ พอน้ำเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะใส่ตัวมักกะโรนีลงไปนะคะ รอจนกระทั่งเขาเดือดค่ะ ให้เดือดนานๆหน่อยนะคะ เดือดแบบแรงๆเลยอะ แล้วเราก็เช็คดูค่ะ เล็กก็หยิบออกมาก่อนนะคะ เรามาเช็คดูให้เขาแบบว่าหนึบๆอะค่ะ แล้วเราก็เทออกนะคะ แล้วก็มาล้างในน้ำเย็นค่ะ อันนี้คุณเล็กไปกรองไปล้างจนสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ อันนี้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็มีความเหนียวอยู่นะคะ ไม่เปื่อยแน่ๆเลยค่ะ รับรองได้ไม่เละด้วยค่ะ วิธีการนี้นะคะ คุณเล็กใช้เป็นประจำค่ะ ถ้าเรายังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย เราก็เอาแรปไว้นะคะ เราก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ แต่ถ้าเราใช้เลยก็ไม่ต้องไปแรปนะคะ เราก็รอต้มน้ำซุปให้เสร็จ แล้วเราก็จะได้มาใช้ทานได้เลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำซุปนะคะ ก็จะใส่รากผักชีกับพริกไทยดำลงไปค่ะ คุณเล็กใช้เป็นเม็ดเลยนะคะ ต้มให้น้ำเขาเดือดเลยนะคะ ใส่เกลือลงไปด้วย เสร็จแล้วพอเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะเบาไฟลงค่ะ อันนี้เราจะใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือลงไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบให้มีรสชาติกลมกล่อมมากขึ้นนะคะ เราก็ใส่ผงปรุงรสลงไปได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้หมูสับค่ะ หมูสับที่คุณเล็กเคยสับไว้ในเครื่องมาเวลเมื่อคราวก่อนนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นหมูสับที่ยังจะหยาบๆอยู่นะคะ พอเราเบาไฟลงแล้วนะคะ เมื่อกี้น้ำเดือดใช่ไหม เราก็เบาไฟลงนะ แล้วเราก็มาเอาหมูของเราค่ะ หมูสับเนี่ย เราก็ทำเป็นก้อน ทำก้อนไม่ต้องปั้นแบบกลมเป็นลูกชิ้นไม่ต้องนะคะ เพราะว่าเราจะได้เห็น หน้าตาเขาแบบเป็นหมูก้อนๆ เป็นหมูสับอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ลูกชิ้นนะคะ ดูน่าทานกว่า อันนี้เราก็จะไปต้มในน้ำร้อนนะคะ อันนี้ยังร้อนอยู่คุณเล็กเบาไฟเฉยๆนะคะ ไม่ได้ดับไฟนะคะ น้ำยังเดือดอยู่ค่ะ แต่ว่าเขาจะเดือดน้อยลง เราก็จะทิ้งเอาไว้อย่างนี้จนกระทั่งหมูสับนี้ลอยขึ้นนะคะ ก็แปลอันว่าเขาเริ่มสุก
ระหว่างนี้เราก็รอให้เขาสุกก่อนนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มสุกแล้วค่ะ เริ่มลอยขึ้นมาละ ตอนเวลาเขาเดือดนะคะ
ช้อนฟองออกก่อนค่ะ ในเวลาที่เขากำลังจะสุกเนี่ย ในหมูสับเนี่ยเขาจะมีเลือดอยู่ด้วยเนาะ เราก็จะช้อนฟองออกค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำซุปเราใส อันนี้พอได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณเล็กจะเพิ่มเนื้อสัตว์ลงไปอีกค่ะ อันนี้เรามีหมูสับแล้วเนาะ เราก็จะเพิ่มลูกชิ้นลงไปค่ะ ใส่ลูกชิ้นแล้วก็ใส่หมูยอลงไปด้วยค่ะ ลูกสาวชอบหมูยอ คุณเล็กก็ใส่หมูยอลงไปด้วย เมนูนี้เป็นเมนูที่เด็กหอ เขาบางคนชอบบางคนไม่ชอบค่ะ สมัยคุณเล็กทำหอนะคะ มีสองพี่น้องอ่ะเขาจะชอบ แต่ว่าหลายๆคนเขาชอบให้คุณเล็กเอาไปผัดมากกว่าค่ะ อันนี้คุณเล็กใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะคะ เพิ่มสีสันและรสชาติค่ะ ระหว่างเรารอให้เขาเดือดนะคะ เราก็จะเอามักกะโรนีของเราเนี่ยไปอุ่นค่ะ จำได้เนาะเมื่อกี้ที่เราต้มไปแล้ว ไปอุ่นในไมโครเวฟเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาแบ่งใส่ถ้วยนะคะ จากนั้นเราก็ไปเอาน้ำซุปของเราค่ะ ตักใส่เลย ตอนนี้ซุปเราก็เดือดพอดีเลยค่ะ
เมื่อกี้คุณเล็กลืมบอกไปนะคะว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่ใช้มักกะโรนีเนี่ยให้คลุกน้ำมันไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปแช่ตู้เย็นค่ะ
เลือกได้ตามชอบใจเลยนะคะ ใครชอบหมูสับใส่หมูสับเยอะ ใครชอบลูกชิ้นก็ใส่ลูกชิ้น ใครชอบหมูยอก็ใส่หมูยอลงไปเลยค่ะ แต่อันนี้คุณเล็กใส่3อย่างพร้อมๆกันเลย ดูน่าทานมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะได้สีสันจากตัวมักกะโรนีด้วยนะคะ เพราะว่าคุณเล็กเลือกรสผักมา มีทั้งสีเขียวสีส้ม นี่นะคะ หมูก้อนคุณเล็กก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ น่าทานมากเลย หอมมากเลยด้วยค่ะ หอมรากผักชี แค่นี้นะคะ เราก็จะเติมผักโรยหน้าลงไปค่ะ โรยด้วยผักชีแล้วก็ต้นหอม แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หอมน่าทานมากเลย เด็กๆต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะคะ อันนี้คุณเล็กให้ดูตัวมักกะโรนีก่อนนะคะ ตัวมักกะโรนีอันเนี้ยไม่เปื่อยแน่ๆค่ะ
ไม่เปื่อยและไม่เละค่ะ
แถมยังมีรสแบบยังมีความเหนียวนุ่มให้เราได้เคี้ยวนิดหน่อยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แต่ถามว่าถ้าเพื่อนๆจะเอาไปต้มลงไปในน้ำซุปเลยได้ไหมได้เลยนะคะ ถ้าแบบเราทานได้ เพราะเราถ้าเราจะทานเลยอ่ะเราใส่ลงไปได้เลย แต่ว่าถ้าเราจะตักเสิร์ฟให้มันสวยๆแบบนี้ก็สามารถเลือกได้ไงคะ ว่าเราจะเลือกสีไหนมากน้อยอะไรมากน้อย เราก็เลือกได้ตามใจชอบของเราค่ะ
น้ำซุปก็จะหอมและใสนะคะ เหมาะสำหรับเป็นมื้อเช้าหรือมื้อเย็นได้เลยนะคะ ทำให้ครอบครัวทานเนาะ
รสชาติก็แล้วแต่เพื่อนๆปรุงเลยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ คุณเล็กอยากให้เพื่อนๆลองทำนะคะ แล้วมาคอมเมนต์บอกคุณเล็กว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ โดยเฉพาะมือใหม่และวัยเกษียณทำได้เลยค่ะ ฝึกทำไว้นะคะ พอเกษียณแล้วเราจะได้ไม่เหงาค่ะ วันนี้คุณเล็กไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ